เยอะ
สวัสดีครับผม
โอ้
มือนี้ใส่หน่อยสาลาออกมาหาซีเบสคือเก่าแล้วครับผม หวยกันเหลืองครับผมอยู่ไกลบ้านนี่นะครับบกไกลบ้านครับได้มาแล้วครับตัวหนึ่งครับตัวแรก เปิดคลิปบ่ท่านครับเอาเลยครับปูดึกแล้วครับปูย มาเออนี้มาซีดปลาเสียงแง่งนะครับเด้อมือนี้บ่น้องปากกาครับผม นี่ครับ
ห่วย เหลือง
เล่นปลาเสียงแง่งครับมือนี้ หวยน้ำหวย เอาละครับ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 ผมเอาละครับผมมาแล้วครับปลาเสียงแง่งครับอุ้ยมือนี้ สิปลาเสียงแง่งครับโอ้ตัวใหญ่อยู่เรียกว่าตัวน้อยเนาะ ไอ้แง่งแต่รุ่นนี้ละ มือนี้หึ งั้นอยู่บ่หึ
แมนอยู่เว้ย
เอาละครับเอาละครับผมโอ้ยเอาหลุด
เรียบร้อย
ฮึบ โอ้บ่ถึกตัวน้อยบ่ฮึ เบ็ดคักเลย อึบโอ้
เอา
ยเอาไหมวันนี้เออ
เอาเอาบาทนี้เอาบาทนี้เออ
เออเออ
จะโตมันนะ
เรียบร้อยบ้องวันนี้โอ้ยแต่เมียใคร
โอ้ใครเองเป่ง
เด้อครับผม หืมหืมกินเลยเว้ย อึบ โอ้ยเดี๋ยวบ่ถึก
น้ำเย็นด้วย
ยัก
ดึง
เออนั่น อ้าวบ่ถึกยังสนะ
ดึงนะ
เอาบัดนี้ อึบอย่าไปเปลี่ยนปลาเป้าเด้อ จึ๊บโอ้ยปลาเป้าอีหลี โอ้ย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 หนีบ
เตรียมเบ็ดโดนเป็นโหล
โอ้ย กว่าโยนกินแนวนี้วันนี้ครับตัวปลาเป้าครับผม ใครอองลองอองลองขึ้นแล้วนี่ <laughs> ตัวอยู่ เอาปล่อยมัน เฮ้ยปลาเป้ามากวนก่อนนี่ว่ามันกินแนวนี้เนาะ ผัวอยากมาหาหน่อไม้ก็มาเด้อครับเด้อหน่อไม้ปลาหน่อไม้เป็นพันไรพุ่นละครับอยู่นี่ ปลาหน่อไม้หลายครับหน่อไม้ก็หลายครับช่วงนี้ ไม้กระสะ เป็นพันพันไรครับอยู่นี่ครับผม หืมหืมมาอีกแล้วปลายังวะ เป้าหรือปลายังน้อยนี่เนาะขาดแล้วบ่เนาะเบ็ดเนาะ
เรียบร้อย
เออจะแง่งครับผมตัวบ่ใหญ่ตัวนี้ ปลาแง่งหน่อยแกงเส้นไม้สมนี่เอ้ยสุดยอดขนาดนี้นี่ แซ่บเลยล่ะครับนี่ เอาไหมมันนี่จึก
ปึ๊บ
อู้เห็นขาววันหนดเนาะแต่ตัวใหญ่เนาะ ตายยังหือ อู้ขาวเวินๆเลยเมื่อกี้ไหม มันถือกันได้เห็น
ฮะ
นั่นนะโอ้ปลาขาว โอ
โอ้ย้นี่ว่าออกแบตนะ
ปลาขาวปลาขาว เสียเวลาไป ง่ายมองดีกว่าวะ ง่ายมองไปเรื่อยครับผม อันนี้ซิดอันนี้มันจะบ่ค่อยอยู่หมองเก่าเด้อครับเด้อจะค่อยไปเรื่อยๆค่อยหลอดไปน้ำปลาหน่อไม้นะครับคุณปลาหน่อไม้หลายครับ นี่ครับใกล้ๆกันนี่ละบ่ไกลกันหรอกครับค่อยๆยับไปเรื่อยๆ อืมได้แล้วครับผม โอ้ปลาสะแงงครับครับ ง่ายมองมาเรื่อยๆครับ ครับ อุ้ย ปลาซิว ได้ครับปลาซิวครับบัดนี้ เอ้ยมาแล้วครับปลาสะแงงมาแล้ว สะแงงครับ ซ้ำนี่ละตัวปลาสะแงง เอาไม่กันนะไม่กันนะ มันเป็นจังใดก็ เอา จึกอือเรียบร้อย เออ น่าอย่าห้องคู่เขาเจ้าหลาย มากินอีฟ้าฟ้าพี่ปลาขาวบัดนี้ อีฟ้าฟ้าพี่บ้า
Two thousand years later.
โอ้โห ครับผมตอนนี้ได้ขี้เรือครับผมได้ชีดปากกาแล้วครับ
เอาเรือมาใจ
ได้เรือครับผม โอ้ได้ปากกาตัวนึงมาแล้วนี่ละเอาละครับเอาละครับ เอาละครับเอาละครับเอาละครับซีดน้ำตัวครับผมเป็นปากกาบานนี่ นี่น้ำตัว เลี้ยวไปเลี้ยวบานไปเลี้ยวบานนี่ไปเลี้ยวปากกาครับผมอุ้ยกาใหญ่ตัวนี้ อือสีนี้ไหม ไหลลื่นๆๆๆไปเว้ย โอ้พะเยงโคใหญ่ครับ นี่คือพะเยงโคนี่ ลงมาเลิกนำลงมาเลิกเอา เอาละครับผมได้แล้วครับผมโอ้โห้
โอ ยจะอ่อนเลยว่ะ
บานนี้คักขนาดบานนี้ เออมีปลาสิแง่งนะเว้ย ไม่ดู ไม่ดูไม่ดูอึ๊บ อือหือ มาแล้วปลาสิแง่งมาแล้ว เออปืด นี่ตะบักเสียงคู่เลยตัว ปาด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 ทางคุณไหม คือคักเถอะวะ มันต้องจังซีมันต้องจังซี มันต้องจังซี เอาละบานนี้
จงส
โอ้โหทางคุณก็ได้เอา
ี
ขนาดเลย แง่งขางไล่บอดตัวนั้นโอ้
อืมครั้งแรก อืม
โอ้ ทางกัน บักหนวดเง่าเถอะวะ เบิดแล้วคือ เอาแล้วครับมาแล้วครับบานนี้ สี่ละ ขึ้นบ้างบานเอาขึ้นบ้าง
เอาขึ้นบ่ตามมาตามตาม
โอ้โห หนีห่างไหมเฮ้าหนีห่างแม่หนีห่างแม่วันนี้ หนีห่างกับแม่ยังคู่หน่อยก็เอา เออฮือจมแล้วครับจมแล้วครับ ลืมเบิงตัวนี้ลืมเบิงตัวนี้
อือหือ
มาแล้วครับมาแล้วบานนี้เอา เดียวนี้ละ
ไปแล้วกระเป๋าโซ่
โอ้ได้ละบานนี่เออ ยาบ่บานเอาจนได้บ่บานนี่นั่น ห้องคู่พร้อม เอา บานนี่ ยาบ่บานนี่มาบานนี่ แจ้งบ่บานนี่ รอมึงตัวจะแย่งคู่ครับเอ้ย มวนมวนเด้อครับสิปลาสะแงงนี่ลมดี ดีน้ำรู้ตัว คำปลาเป้าไว้พุ่นนะ อันนั้นปลาเป้าตัวนั้นนะหันทกเรื่อยๆสิ นั่นน่ะ
เว้ย
<laughs> ขาดขาดพอดี
โอ้โห
<laughs> ก็ยังบอกแล้วปลาเป้าตัวนั้นนะยังบอกแล้ว พอดีนั้นตกเรือ
เหลือง บ้าเอ้ย
เขาหี่แล้วครับผม
สองสี
ลงหี่ได้บาทนี่ น้ำใหญ่ได้บาทครับผมน้ำหี่ครับผม
ดูเห็นก็ต่ำต่ำ
กินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วครับกินแล้วครับผมได้แล้วครับผม
นี่
ได้แล้วครับผมบักไงเลย
ปลาเหลืองเลย
เอาแล้วโอ้โหเอาเราบ่ทั้งกัน
เอาเลยครับ
เออ หมามันหมานบันถือมองปากกาแล้ว <laughs> ไปเสียงแย่งบ่ได้ไปซิดแล้ว ซิดปากกาก่อนละ เฮ้บจมรีบเอาไหม เอาเมลูกอู้หูหู โอ้โห ที่น้องไปก็แม่นเอารถ มักออกกันอยู่นี่ละ โอ้ปลาตวงหัวทั้งกันครับผมได้ปลาตวง โอ้ ครับผมรอติดตามไปเรื่อยครับผม แล้วครับเบิ่งไปเรื่อย
มาจะได้
จะได้หน่อยได้หลายสำไรครับผม รอติดตามไปเรื่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวปะตองซื้อวะ มาละตัวปะตองก็เกือบรุดลงกันน้ำเนาะไปอยู่มีเรือ มาแล้วมาแล้ว กาหน่อย เห็นไหม ยังก็จมไปแล้วปลาสัตัวนี้ เออไปแล้ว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  ตอดแล้วบ่ถือมองแล้วบ่ อืม น้ำซ้ำนี่ละ <laughs> ตัวใหญ่ไปเลยเนาะ โอเค ครับผมปลาทั้งหมดครับสิมามือนี้ครับผม
ปลาตองแล้วเนี่ย
ประมาณสามสี่โลครับผม
มันมีอย่างไรเนี่ย
นี่ครับผมปลา
ใส่น้อนี่
นี่ครับผมปลาเสงแงงเนี่ยปลาตองเนี่ยปลากาเนี่ยครับผม
อาคิด
ห้าขีดเออ
เป็นไรใหญ่แท้
ห้าขีดนะครับ โอ้ยผม
กิน
สุดยอดเลยครับ
เป็นกูไปนี่ไม่ต้องห่วง หัว
ได้สามโลครับผมโอ้ สุดยอดครับผมได้สามกิโลครับ สายหน่อยสายล่าครับผม ส่องสายหน่อยสายล่าด้วยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์นำครับเด้อ คลิปนี้สายหน่อยสายล่าขอลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับกด